สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับ อ้ายบ่าวโจ้ครับ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเลยครับพี่น้องครับ ข้อยติดภารกิจ หลายอย่างครับ จนกระทั่งนี่แหละครับช่วง บ่ายๆ นะครับได้ออกมาเบิ่ง สถานที่ งานประจำครับ ยังวัด ขุนพรหมดำริ ท่าสองคอนครับพี่น้องครับ พอดีมื้ออื่นนะครับประชุมจะ คณะกรมการจังหวัดครับ เลยมาเบิ่งสถานที่ร่วมกับเพิ่น อ่านี่ครับศาลากลางน้ำครับพี่น้อง สระน้ำ หลวงพ่อ นะครับ เพิ่นเฮ็ดศาลากลางน้ำครับ บรรยากาศวัดครับเป็นตาอยู่ครับพี่น้องครับ อาณาบริเวณวัด มีป่าไม้ครับพี่น้อง ข้างหลังสิเป็นหม้องปฏิบัติธรรมครับ มีศาลาปฏิบัติธรรม ข้างหนองสิเป็นหม้องเดินจงกรมครับพี่น้อง ครับ นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้คือหม้องนั่งปฏิบัติธรรมครับพี่น้องครับ ร่มรื่นครับ วัดนี้เป็นน่าจะเป็นหม้องสำนักปฏิบัติธรรมนำครับพี่น้อง มีศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาพัก นะครับสมบูรณ์แบบครับ ซึ่ง หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ เพิ่นเป็นรอง เจ้าคณะอำเภอเมืองมหาสารคามครับ เพิ่นก็เป็น เป็นประธานบ่ครับประธานสำนักปฏิบัติธรรมบ่ นะครับสาธุ พระพุทธรูปนั่งลานปฏิบัติธรรมครับ งามครับครับพระพุทธเมตตามหามุนี งามครับ เป็นป่าดูครับ ไม้ประดู่ ไม้ประดู่ นะครับ สะอาด นะครับ อืมที่เป็นศาลาครับ ศาลาปฏิบัติธรรม เป็นหลังเป็นหลังครับมีที่พัก พี่น้อง มีห้องน้ำ ไว้สำหรับผู้ที่สิเข้ามาปฏิบัติธรรมครับ บรรยากาศวัดขุนพรหมดำรินะครับ หรือว่าวัดบ้านอุปราช ก็ชื่อบ้านเพิ่นอยู่บ้านอุปราชครับพี่น้อง ร่มรื่นครับ วัดนี้ โอ้เพิ่นมีสวนครัวนำตั่วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งโครงการ ปลูกผักสวนครัว วายไปน้อโครงการปลูกผักสวนครัวครับพี่น้อง นี่โครงการน้อมนำพระราชดำริของพระสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัว เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางทหารทางอาหาร สวนครัวครับพี่น้อง โอ้ว่ายแน่แล้วล่ะ มันกำลังเกิดเลยนี่โหระพาครับข่าตะไคร้แมงลักครับผักอีตู่บ้านเฮาครับกะเพราครับผักบุ้งครับ ตะไคร้ครับเพิ่นมีสวนครัวในในในวัดอยู่ครับพี่น้องอืมนะฮะสวนครัวครับ ฝนเพิ่งตก คือตกมาแต่โดนแล้วบ่ทางวัดนี่ก็ดช่วงน้ำท่วมครับ โอ้ยนี่ต้นหยังนะต้นยางนาต้นนี้อืมยางนายางนาครับ ช่วงน้ำท่วมสารคามวังหันครับศาลานี่นะครับ เป็นหม่องแพ็คของศาลาปฏิบัติธรรมนะครับเจ็ดสิบสองปีหลวงตาสมัยโชติธัมโมนะครับศาลานี่เป็นหม่องแพ็คของน้ำท่วมนะครับหม่องรับบริจาคน้ำท่วมปีวังหันครับผมได้พากันมาแพ็คของ โอ้บรรยากาศดีครับ เพิ่นเลี้ยงปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเด้พี่น้อง ปลาบึกปลาดุกครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆบ่เคยสระจักเทื่อครับ บ่เคยดูดบ่อจักเทื่อครับ ก็ต้นไม้ใหญ่เร็วอยู่เนาะพี่ยามพี่ยามมาทันบ่นี่ นี่ไหม ปลูกต้นนี้ไหมพี่ยาม มาทันบ่นี่ ได้มาทันบ่นี่ นี่ แปลว่ามาช่วงแรกของ ยังก็ของผอ.บัญชายุทธ ครับ ต้นไม้ใหญ่เร็วอยู่อันนี้ได้ปลูกไว้นะครับพี่น้อง ต้น ต้นยังก็ อ่า ยังก็ ต้นยังก็ ต้นยังก็ท่านนี่ พนาโอด ได้ไหมได้ไหม ต้นหลวงพึ่งเนาะ
ใช่ครับต้น
อันพวกเฮามาปลูกตอนนั้นแม่นบ่
ใช่ครับต้นพึ่งครับ
กับกับต้นนี้ยังก่อนนั่น
อะไรครับ
อันต้นดอกสีเหลืองไหม
อ่าเขาเรียกว่าน่าจะเป็นต้น อะไร
ต้นนี้ยังก่อนนั่นไหมให้ ท้องอุไรบอกให้ยังก่อน อันดอกสีเหลืองไหม
ไม่
จำไม่ได้ อ่ะ ครับผมคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ครับผมสวัสดีครับ